โอมือชอเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทจะพาทำขนมทอดนะคะ เริ่มจากตั้งกระทะคั่วงาขี้ม่อนกันเลยจ้า เวลาคั่วงาขี้ม่อนนะคะ จะใช้ไฟอ่อนๆค่ะ พอได้กลิ่นแล้วนะคะ ก็สามารถยกลงได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ
เพื่อ
วันนี้ก็จะใส่ใบเตยไปด้วยเลยจ้า เวลานึ่งข้าวเหนียวนะคะ ก็ต้องใส่น้ำเยอะนิดนึงจ้า เพราะว่าข้าวเหนียวต้องใช้เวลาในการนึ่งประมาณนึงเลยนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นหน้าตาข้าวเหนียวดำที่น้องแพทจะเอามาทำขนมวันนี้จ้าทุกคน
ค่ะ
ผ่านกันแช่มาแล้ว1คืนนะคะ เอาข้าวเหนียวใส่ลงหม้อเสร็จเรียบร้อยตั้งหม้อกันเลยจ้าหม้อนึ่งที่น้องแพทใช้ที่บ้านก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างที่รอข้าวเหนียวสุกนะคะ มาตำงาขี้ม่อนกันจ้า น้องแพทเวลาตำงาขี้ม่อนนะคะ ก็จะใส่เกลือนิดนึงจ้า เพื่อเพิ่มรสชาติสักหน่อยนะคะ
ค่ะ
หลังจากตำงาขี้ม่อนเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้องแพทก็จะไปเอาต้นอ้อยจ้าทุกคน แล้วก็ใบกล้วยด้วยนะคะ ใช้ต้นอ้อย1ต้นเลยค่ะ แต่ว่าจะตัดเป็น2ท่อนนะคะ แล้วก็ใบกล้วย1ใบใหญ่ๆเลยจ้า พอได้มาแล้วขึ้นบ้านกันเลยนะคะบรรยากาศเวลานี้ก็ดีมากๆเลยจ้าข้าวเหนียวก็หอมหอมจ้าทุกคน
ค่ะ บรรยากาศ
หน้าตาข้าวเหนียวดำเวลาหุงเสร็จก็ประมาณนี้เลยจ้าทุกคนยกลงเลยนะคะเรามาเริ่มตามกันเลยค่ะ
เดี๋ยว
เริ่มจากตักข้าวเหนียวดำใส่ครกกันเลยนะคะ
ค่ะ
ตามทีนึงอาจจะได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าครกเล็กจ้า ก่อนตามนะคะ ต้องโรยด้วยงาขี้ม่อนจ้าทุกคนแล้วก็น้ำตาลนะคะ เพื่อที่เวลาตามนะคะข้าวเหนียวจะได้ไม่ติดครกจ้าเวลานี้กลิ่นข้าวเหนียวคือฟุ้งสุดๆเลยจ้าทุกคนใส่แรงเต็มที่เลยนะคะ
ค่ะ เวลา
ความละเอียดของข้าวน้องแพทจะตามแค่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปั้นกันเลยจ้า ปั้นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นข้าวเหนียวดำที่สมชื่อมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ปั้นออกมาเป็นก้อนๆทุกคนดำหมดเลยจ้า แต่ถ้าไม่ดำมันก็แปลกใช่ไหมคะ
แต่ ค่ะ
ต่อจ้าไม่เล่นแล้วนะคะ วันนี้น้องแพทก็จะใส่งาดำแล้วก็งาขาวด้วยนะคะ วันนี้น้องแพทใส่ไปถึง3งาเลยจ้าทุกคนงาขี้ม่อนงาดำแล้วก็งาขาวนะคะ กลิ่นหอมอร่อยมากๆแน่นอนเลยจ้า แถมยังไม่พอนะคะ ทุกคนวันนี้พิเศษมากๆเลยจ้า น้องแพทใส่เกล็ดขนมปังด้วยนะคะขนมที่น้องแพททอดวันนี้นะคะ
ค่ะ
จะมีความกรอบนอกจ้าทุกคนแต่นุ่มในมากๆเลยนะ พิเศษไปอีกเลยจ้าทุกคนวันนี้นะคะ
นะ
น้องแพททอด2แบบเลยจ้าทั้งใส่แป้งแล้วก็ไม่ใส่แป้งนะคะเลยจ้าทุกคนมีความกรอบนอกนุ่มในสมชื่อมากๆเลยนะคะ
นี่
จิ้มกับนมข้นหวานคืออร่อยมากๆเลยจ้า เมนูข้าวเหนียวดำทอดนะคะ ถูกใจคุณแม่จ้า มีใครสนใจมากินด้วยกันไหมคะ